สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ SET GAME นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกแนวทางในการอัพอ่า Giroud นะครับแล้วก็เตโอ Hernandez นะครับเพราะว่ามีคนขอมา Giroud นะครับ ก็อันดับแรกไปดูแนวทางในการอัพ Giroud กันก่อนเลยนะครับ วันนี้มี สอง แบบนะครับทั้งเตโอแล้วก็ Giroud เลยนะครับ ก็แนวทางการอัพอ่า Giroud นะครับค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็อัพ shooting ไป เก้า นะครับ แล้วก็ dribbling อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ dexterity นะครับอัพไป เก้า แล้วก็ lower body strength อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับ aerial strength อัพไป เจ็ด ค่าพลังเลยนะครับ ก็ แบบแรกของ Giroud ครับก็จะลูกโหม่ง จะดีหน่อยมีความ แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับใครชอบสายโหม่งก็ผมแนะนำเป็นอัพแบบที่ หนึ่ง นะครับ ก็ไปดูวิธีการอัพแบบที่ สอง กันต่อเลยนะครับ แบบที่สองนะครับก็ค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็อัพ shooting ไป สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ dribbling อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ dexterity อัพไป เก้า ค่าพลังนะครับ lower body strength อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ aerial strength ลดลงมานะครับ เหลือ สี่ นะครับ ค่าพลังก็จะจบสกอร์คมหน่อยครับ สำหรับวิธีการอัพแบบที่ สอง นะครับ จบสกอร์ก็จะคมหน่อย ลูกโหม่งก็จะ อ่า ผมว่าก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ไปดู การเปรียบเทียบค่าพลังของอ่า Giroud กันต่อเลยนะครับ ก็ ค่าพลังนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แบบที่สองนะครับ ก็จะยิงคม การยิงยิงบอลครับ ก็จะทำได้ดีหน่อยนะครับ บวกสองครับ สำหรับตัว แบบที่หนึ่งครับ ก็ลูกโหม่งจะทำได้ดี บวกสามเลยนะครับ ต่างจากแบบที่สองนะครับ อยู่ที่ สาม ค่าพลังครับ ความแข็งแกร่งแล้วการกระโดดนะครับ ก็บวกสามนะครับ โอเคครับ ก็ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อมาเลยนะครับ เตโอ Hernandez นะครับ การอัพแบบที่หนึ่งครับ ก็อัพ passing นะครับ ไป ห้า นะครับ dribbling ครับ อัพไป สอง นะครับ dexterity อัพไป เจ็ด ค่าพลังครับ แล้วก็ lower body strength อัพไป สิบเอ็ด นะครับ aerial strength อัพไป สี่ แล้วก็ค่าพลังสุดท้าย defending อัพไป เก้า ค่าพลังนะครับ ก็การอัพแบบที่หนึ่งครับ ก็จะ balance หน่อยนะครับ ส่งบอลก็ทำได้ดีในดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลก็ทำได้ดีระดับหนึ่ง เกมรับก็ดี ระดับหนึ่งนะครับ ก็ไปดูวิธีการอัพแบบที่ สอง กันต่อเลยของเตโอ Hernandez นะครับ แนวทางการอัพในแบบที่สองนะครับ ก็จะอัพ passing ไป สี่ นะครับ แล้วก็ dribbling นะครับ อัพไป สอง ครับ dexterity อัพไป ห้า นะครับ lower body strength อัพไป สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ aerial strength อัพไป สี่ แล้วก็ค่าพลังสุดท้าย defending อัพไป สิบเอ็ด นะครับ สำหรับในค่าพลังครับ ก็ การอัพแบบที่สองครับ ก็จะเกมรับจะดีหน่อยนะครับ ก็เกมรับดีเลยนะครับสำหรับเตโอ Hernandez นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวที่สองนะเพราะว่าจะเกมรับดีหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นสไตล์เติมเกมรุกอยู่แล้วครับเตโอ Hernandez นะครับก็ ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับสำหรับเตโอ Hernandez นะครับถ้าหยิบไปอยู่ทีมก็บวกสี่เลยนะครับไปถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ก็เปรียบเทียบค่าพลังกันต่อเลยนะครับสำหรับเตโอ Hernandez นะครับ ก็ ค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ สำหรับตัว ที่สองนะครับก็จะส่งบอลลดลงไปอย่างละหนึ่งเลยนะครับส่งบอลสั้นส่งบอลยาวลดลงไปนะครับแล้วก็ เกมรุกก็จะลดลงไปนะครับสำหรับแบบที่สองนะครับ แต่ในส่วนของเกมรับครับแบบที่สองจะดีกว่าเลยนะครับแบบดีดีกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับเพราะบวกสองทุก ทุกค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ อ่า speed ต้นครับก็จะลดลงไปนะครับแล้วก็ balance ก็จะลดลงไปนะครับสำหรับ การอัพแบบที่สองนะครับ แบบที่หนึ่งก็จะบวกนะครับก็จะต่างประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ คอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปกับอะไรหรืออัพตอนไหนก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับผม